ได้ที่หลบแล้วฝนตกบ้าเลยตอนนี้เนี่ย อ้าวมีคนอยู่ด้วยแฮะ
โหวกเวกโวยวายชะมัดญาติ นี่นายเป็นใครเนี่ย
ว่าไงฉันชื่อแจ็คกี้ว่าแต่ทำไมนายถึงมานอนอยู่ในถ้ำแบบนี้ล่ะ
เรื่องนั้นพ่อกับแม่ทิ้งฉันไปตั้งนานแล้วน่ะ ฉันถึงได้มาอยู่ในถ้ำคนเดียวแบบนี้ไง
ถ้านายไม่มีที่จะไปแล้วนายช่วยตามฉันมาหน่อยสิ ดูท่าทางแล้วนายดูจะมีอะไรที่คล้ายๆฉันอยู่นายสนใจมาอยู่กับฉันไหมล่ะ
ได้ เพราะไหนๆฉันก็ไม่มีที่จะไปอยู่แล้ว งั้นฉันจะขอไปกับนายด้วย
งั้นไปที่บ้านฉันกัน